หมานได้พ่อใหญ่อุเทน มีแต่แม่ใหญ่ๆเลย ลา ได้ดอกจักซาวเบิ่งอยู่
สองหนังบักใหญ่
สองหนัง
ก็ได้มันได้หลายตนหลายโต มันถืกตัวใหญ่พี่น้อง มันปลดยาก ซักโลดก็บ่ได้ สิต้นมอง
สิบ่ได้ต้นได้แบบนี้ก็เอาไง
<laughs> เออ โอ้ย น่าได้หลายที่ปลดบ่แล้ว มันหาหม่องออกบ่ได้ มันซักหลอดบ่ได้นะพี่น้อง
ฮะ เอ้ย
มันตัว คือขนาดนั้นนะ
ไปสอง
เอาไปนี่สวยเข้ามาก่อน
โอ้
เอาข่อยพ่อแล้วมันไปให้พวกเพิ่นบัด ไปบ่ทันมี ไปมีสั่งไม้เพิ่นอีกเด้
บรรยากาศพี่น้อง
ตั้งเอา ไปมีเอามาสั่งให้เด้ เดี๋ยวไปจอยมันสิตาย
สีแดงเลย
ไปจอยสิตาย สั่งมาให้เพิ่นเด้
เข้าเลยลองเดียว
ปล่อยให้ตู้ลงโลก ให้ทุกพันเอา ผมบ่เอาแล้ว
โอ้
ใส่ปลาว่าหน้าหัก
เอาใส่เด้อ
เดี๋ยวรายงาน
ตัวบ่ใหญ่ปานใดบ่
นี่เด้อ หน้าตัวนี้หักๆ เห็นอยู่
เสียเสีย
โคตรเนาะ พ่อใหญ่สวย
สีเขียวเบิดเลย ยาวสุดเลย
ได้หลายกว่าหมู่โลด
ต้องต่อ
มีแต่แม่ใหญ่
ๆ มีแต่แม่บิ๊ก
ๆ แม่บิ๊กๆ พี่น้อง มันบ่แม่นว่าสิถืกคู่คนดอก มันก็ถืกแต่ผู้ถืกนี่ล่ะ จะยอมนี่ หมานก็หมานผู้เดียวนี้ ลองได้ลองนั่น ลองได้ลองนั่น พี่น้องเอ้ย
แล้วเขาไม่ขังเลย
เหมือนสิมีคู่คนเด้อปลา โอ้ ปลาสะอี จะเว้ามันปลาว่าปลาสะอี ปลาว่ามันต้อง 2-3 โลพุ้นได๋ แล้วแต่ปลาสะอี บ่แม่นปลาว่าหน้าหัก อ่ะ พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ พี่น้องเอ้ย พุ้น พี่น้องเฮามาจอบปิ้งปลานี่ จอบถ้าปลดปลา
ปลดปลาก็หลาย มาหลายหม่องก็หลาย อ้าว
ตัวเดียวมันก็หลาย เอ้า
ไปจะบนเอาแล้ว
กำลังไหล กำลังแล่นเรือ
หักก็บ่ได้สวยเลยบาดนี้
แม่นบ่ครับ
สาวไป
โอ้ เสิร์ฟมันมานี่ลีเด้อเว้ย ถืกเนาะหมอเนาะ อุ้ย เป็น 20 30 พุ่นเลยเว้ย เออ อุ้ย พ่อใหญ่บน
โธ่
ใส่ละเมีย เมีย เมีย
ไปละหาแล้วไปหรอมาจังไป
เต็ม
เมียพ่อใหญ่บนไปใส่ละเว้ย เออ ไปไหน ไปไหน ไปปลดไปซอกได้ปลามาแล้วนี่ เธอได้หลายอีหลีพี่น้อง
ใช่หมดปลา
พุ่นเด้อพุ่น นอนเอาหลากมีแต่ปลาทั้งนั้นล่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ผู้หมานปลา ฮะ หมาน หมาน หมาน
ผู้ทางหลังเพิ่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่นี่ครับ เออ เพราะว่าเพิ่นเห็นผู้ทางไหลมองมา
อันนี้เพิ่นว่าคณะเพชรอุบลมาเองพี่น้อง มื้อนี้
เพชรอุบลน้อยเพชรปากเซ
เพชรอุบลน้อยเพชรปากเซนั่นล่ะ จั่งว่าเพิ่นมาเอง เพิ่นมื้อนี้มาลำเอง ตั้งเวทีเอง พระเอกนางเอกมาพร้อม มาเองเลยมื้อนี้ อ่ะ พี่น้องเอ้ย หมู่สิพักผ่อนกายงกายา
ของช่องยูทูบมันคือเป็นจังซี่เนาะ บาดนี้เนาะ
คือเป็นเงาๆ ติ คือเป็นเรือบ่จวดปานใด โอ้ สวย สวย ใส่ละ สวยไป
เอา เอา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เร็ว คะแนนนี่
มื้อนี้พี่น้องเฮามากินปูกินปลาอยู่ฮิมน้ำนี่ก็หลายแล้วเด้พี่น้อง ขึ้นเมือลงมาสุดใหม่แล้วเด้นี่ เพิ่นมากินก้อยปลากัน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพิ่นอย่าเรียนว่าบ่มีพ่อโตแล้ว เบิ่งไปเบิ่งเพิ่นก่อน
เออ กับอะไรบ้านน้ำมัน
อันพี่น้องเพิ่นกินข้าวกินหยังไสล่ะ ผู้ไปอันเอาน้ำยาน้ำหยังให้ คือบ่ทันเห็นมา ฮะ บ่มาจักเทื่อ โอ้ เธอไหลมอง เอา เอา ตามมันเอามาก็บ่กินน้ำมันดอก มันแดดปานนี้ เอาเอ้ย เอา เบิ่งไว้ปิ้งปลาหมู่คือเป็นตาแซ่บ ให้พี่น้องเฮากินนำแหน่ เอาพี่น้อง เฮ้ย
ถามกัน
ปิ้งปลาโขงได้นี่ อยู่ฮิมโขงได้นี่ได้ พู้น ปิ้งปลาโขงได้ไหมได้ แซ่บๆ พี่น้อง จุ่มนี่เพิ่นกินปิ้งปลาจุ่มนี่ ไปเบิ่งจุ่มนั่นอีกไป จุ่มนั่นซอยปลาจุ่มนั่น จุ่มซุ่มตัวทางพ่อคำเพชรเดินพี่น้อง ซ้ายท่านนี่ก้อยปลากินเบิดแล้วบ่หั่น เบิ่ง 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 เพิ่นก้อยปลาตัวทางนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ขออนุญาตบาดคำถ่ายลงช่องยูทูบ เออ พี่น้องเฮาจะเพิ่นมาแต่ทางใด จังหวัดต่างได้พี่น้องเด้อนี่ เพิ่นมากินก้อยปลา วะ เพิ่นบ่แม่นสิกินเหล้ากินน้ำคือทางเฮาเนาะ โอ้ เพิ่นมาแต่ทางจังหวัดอื่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมากินปลาอยู่ฮิมโขงมื้อนี้ ขออนุญาตบาดคำเพิ่นถ่ายลงช่องยูทูบ พ่อคำเพชรคนแคมโขง โอ้ ก้อยปลาเพิ่นก็กินด้วยกันเนาะ เพิ่นอยู่หม่องใดเด้ บ้านเพิ่นอยากรู้จักเพิ่นเด้
อยู่มุกครับ
อยู่มุกดาหาร ฮิมโขงอยู่บ่ครับผม แคมหรือฮิม
แคม
เนี่ย กะสิกันตัวซั่นน่ะ สะพอเด้อจังยุกก้อยปลาคำบางใหญ่พี่น้อง เต็มถาดพี่น้องเอ้ย
มุกดาหารเนาะ
มุกดาหารเนาะ อยู่เทิงโคกก็กินก้อยปลากันนะเนาะ สัตว์ใส่ว่าอยู่แคมว่าซั่น แฮงกินแล้วเว้ย <laughs> แคมโขงกันแล้ว ฮะ พี่น้อง ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดจังได๋เนาะ นี่เนาะ สิจ้าง โอ้ จ้างก็แซ่บตัว
ใส่ขี้ใส่ถุงมัน
เออ ใส่ถุง ไฟเฮาบ่ดี เอาพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็ดี พี่น้องเฮาก็มากินปูกินปลา เพิ่นมาแต่มุกดาหารเนาะ เพิ่นก็กินปลาโขงเฮาคือกันล่ะ แคมโขงคือกันล่ะ เพิ่นก็ได้ ไสพ่อใหญ่ทศพร พ่อใหญ่เลียนได้อยู่บ่ปลา นี่
ไม่ได้เลย
ไปไหลแนวใดซั่นน่ะ ไหลเล่นได้ตัวหนึ่งเนาะ โอ้ พ่อใหญ่เลียนเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการพี่น้องเอ้ย
สองมื้อแล้วเด้
ได้ตัวหนึ่งพะนะ เฮ้ย เจ้า
สูตรบ่โคตรเมื่อวานนี่มาใส่ มันบ่แม่นแนวเด้นี่
บ่แม่นแล้ว คันปลาบ่มีแนวนี้ บ่มีแล้ว ลองหมู่ ถ้าลองข่อยกับพ่อใหญ่คดละห่วย ก็ได้โล 2 โล 3 โลอยู่ได้ล่ะ เจ้าได้จักโลหั่นลูกพี่ ลงก่อนข่อย ข่อยได้ ห่วย เทิงปลาสะอี ปลาอันนั้นข่อยได้โล 6 ปลา เทิงปลาสะอีก็ 2 โลปลายอยู่ดอกข่อยลงหั่น ปลาสะอีก็ 4-5 ขีดอยู่ดอก
มันรู้ไว้ดีว่า
สิได้อยู่หั่น
โอ้ย อยาก
ได้ 2 โลปลายอยู่ดอกข่อยก็ได้ว่าหั่น เบิ่ง ได้จักกิโลแล้วมื้อนี้หั่น ถามแหน่พ่อใหญ่คด
จักโล 4-5 โล
จกเงินมาเบิ่งโลดบ่
บ่แล้ว สิสูบยา
บ่ ก็ละจกเงินมาเบิ่งโลดว่าได้จักกิโล กิโล โอ้ พ่อใหญ่คดนี่หมานเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้พ่อใหญ่คด พ่อใหญ่คด อันนายท่า เอิ้นเพิ่นตะกี้เนาะ เพิ่นน่ะ พ่อใหญ่คดคนเก่ง หาปลาก็หมาน พี่น้อง
มันไปดึงขาดด้วยมันก็